สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายรีโมทเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิตินะครับคุณผู้ชมครับ รีโมทเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D นะครับหรือว่า Blu-ray Disc 3D ยี่ห้อ Leona นะครับซึ่งเป็นรีโมทที่หายากมากๆแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งแทบจะไม่มีเลยนะครับมือหนึ่งก็น่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับอันนี้เป็นมือสองนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเจ้ารีโมทเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิติยี่ห้อ Leona นะครับนี่เป็นครับปุ่ม 3D นะครับมีขออภัยเป็นโลโก้ 3D นะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้รีโมทยี่ห้อ Leona นะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิตินะครับหรือว่า Blu-ray Disc 3D นั่นเองนะครับเป็นสินค้ามือ 2 ที่ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับขอบคุณครับ